ถ้าคุณนรินทร์คิดว่า ตัวเองจำเป็นจะต้องไปเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เขาอยากจะเป็นสัตว์อะไร
คิดว่านะคะ คิดว่าเขา เขาคงอยากจะเป็นเหยี่ยวค่ะ
เรียบร้อยครับ
ถ้าคุณนรินทร์คิดว่าตัวเองเป็นสัตว์ สมมุติว่าไม่ใช่เป็นคนว่างั้นเถอะ คิดอยากจะเป็นอะไร เป็นเหยี่ยว เป็นงูจงอาง เป็นม้า หรือว่าเป็นสิงโต
แม่จำได้ไหม ไม่รู้นะลูกตื่นเต้น ตื่นเต้น อย่าดมนี้มาแถวนี้
เดี๋ยวเตรียมยาดมไว้ เราจะดมด้วย
แม่คะ ลูกแม่เนี่ยเป็นคนที่ตาดุมากเลยนะ แล้วลูกแม่เนี่ย ชอบมองอะไรไกลๆสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีสายตาไกลแล้วดุมากคือเหยี่ยวค่ะ
ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้านนะครับในตอนนี้นะครับผู้ที่จะเข้ามาลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นอีกหนึ่งคู่ก็คือคู่ของสายโลหิตนะครับคุณแม่กับคุณลูกนะครับคุณสศิธรตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะยืนจะไม่ติด
ผมมีเช็ครออยู่นะนี่เป็นหนึ่งล้านบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือหนึ่งร้อยมีอยู่สองใบนะฮะเราไม่รู้จะแจกกันอย่างไรดีนะครับขณะนี้คุณนรินทร์รออยู่ข้างหลังแล้วนะครับเราอวยพรให้คู่แม่ลูกนี้โชคดีนะครับได้เงินล้านเป็นคู่แรกครับเป็นคู่ล้าน
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญที่คุณนรินทร์ ให้คุณแม่
ค่ะ
เป็นชิ้นล่าสุดสุดท้ายนี่นะฮะก็ผ้าตัดเสื้อ
ค่ะค่ะ ค่ะนี่ก็ให้ค่ะก็ให้
นะฮะลองดูนะฮะสร้อยคอ
ค่ะ ค่ะ
สร้อยข้อมือ
ค่ะ
คอข้อมือหรือต่างหู
ค่ะสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะคิดว่าเป็นสร้อยข้อมือเส้นนี้ค่ะ
แล้วเส้นนี้ด้วยเหรอฮะอ๋อมาอยู่ในรายการนี้ด้วยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ของขวัญที่คุณนรินทร์ให้คุณแม่เนี่ยนะคะ ชิ้นสุดท้ายคือล่าสุดเนี่ย ต่างหู สร้อยคอ สร้อยข้อมือ หรือว่าผ้าตัดเสื้อ
ให้สร้อยข้อมือ
เอาละครับสร้อยข้อมือนะครับต่อไปเป็นข้อที่สองนะครับคุณนรินทร์นี่มีอาชีพที่เรารู้จักก็คือ นักร้อง นักร้องหญิงที่คุณนรินทร์ชื่นชอบ
ค่ะ
ผู้หญิงนะผู้หญิง
ค่ะค่ะ
รวงทองทองลั่นทมสวลีผกาพันธ์
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติ
ค่ะ
เพ็ญศรีพุ่มชูศรีโอ้โหเพราะมาก
ค่ะ
อัญชลีจงคดีกิจ
คงจะเป็นคุณสวลีผกาพันธ์ค่ะ
นักร้องหญิงที่คุณนรินทร์ชื่นชอบนะคะ คุณอัญชลีจงคดีกิจ คุณเพ็ญศรีพุ่มชูศรี คุณสวลีผกาพันธ์หรือว่าคุณรวงทองทองลั่นทม
แม่คะตอนที่แม่เป็นนักร้องเนี่ยนะแม่ชอบร้องเพลงของป้าลี่ที่สุดเลยฉะนั้นเอ๋ขอตอบว่าเป็นสวลีผกาพันธ์ค่ะ
เอานะครับ สองข้อแล้วนะครับสองข้อแล้วนะครับ คุณนรินทร์ คงมีความใฝ่ฝันเด็กๆก็มีความใฝ่ฝันนะครับคนเราก็อยากจะมีอะไรอนาคตของเราอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
เขามีไหมที่จะบอกหรือว่ามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรมากที่สุด
ค่ะ
มนุษย์อวกาศนักประดาน้ำลงล่างเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นจิตรกร
ค่ะ
นายพราน
ถูกไม่ถูกไม่ทราบนะคะขอตอบว่าเขาอยากเป็นมนุษย์อวกาศค่ะ
ใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรมากที่สุดเคยคุยไหมกับคุณแม่เช่นนายพรานจิตรกรนักประดาน้ำหรือว่ามนุษย์อวกาศ
ลูกแม่เนี่ยตั้งแต่เล็กเลย
เออ
บอกว่าถ้าเลือกเกิดได้เนี่ย ลูกแม่อยากเป็นมนุษย์อวกาศที่สุด
สามข้อแล้วนะครับตอนนี้นะสามข้อข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับเรามาลุ้นกันนะฮะเอาใจช่วยให้คู่นี้ได้ล้านนาทีเราจะได้โล่งออกถ้าคุณนรินทร์คิดว่า ตัวเองจำเป็นจะต้องไปเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เขาอยากจะเป็นสัตว์อะไร สิงโตเจ้าป่าเลยนะครับ งูจงอางนี่ก็ยอดของงูเหมือนกัน ม้า อาชาที่โคตรเร็วนะฮะคนยกย่องสง่างามหรือเหยี่ยวและข้อนี้คือข้อสุดท้ายนะครับถ้าหากว่าตอบถูกตรงกันหนึ่งล้านบาท
คิดว่าเขา เขาคงอยากจะเป็นเหยี่ยวค่ะ
ถ้าคุณนรินทร์คิดว่าตัวเองเป็นสัตว์สมมุติว่าไม่ใช่เป็นคนว่างั้นเถอะคิดอยากจะเป็นอะไร เป็นเหยี่ยว เป็นงูจงอางเป็นม้าหรือเป็นสิงโต
แม่วันนี้เราคุยกันไหมว่าเราจะมาล้างอาถรรพ์ใช่ไหม
เออ เอออยากให้ละ
ข้อสุดท้ายเนี่ยจะต้องเอาให้ได้เลยนะ ลูกแม่เนี่ยเป็นคนที่ตาดุมากเลยนะ แล้วลูกแม่เนี่ย ชอบมองอะไรไกลๆแล้วลูกแม่ชอบขึ้นไปอยู่ที่สูงที่สุดเลย ลูกแม่อยาก เกิดเป็นหรือว่าถ้าคิดว่าลูกแม่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ย สัตว์ชนิดหนึ่งที่มีสายตาไกลแล้วดุมากคือเหยี่ยวค่ะ
ขณะนี้นะครับหนึ่งล้านนะครับเป็นของคุณนรินทร์และคุณสศิธรนะครับ
ชิงร้อยชิงล้าน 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 ชิงร้อยชิงล้าน